สะบ้าย้อยใครว่าน่ากลัวนะครับผมลงพื้นที่เนี่ยผมเข้าพื้นที่เนี่ยนะครับสะบ้าย้อยเนี่ยนะครับ เข้าไปเนี่ยนะครับมีความ สงบ นะครับ พี่น้องประชาชนเนี่ยอบอุ่นนะครับ ผมลงพื้นที่เนี่ยไปสะบ้าย้อยเนี่ยไปทุกพื้นที่ สะบ้าย้อยนะครับไม่น่ากลัวนะครับสะบ้าย้อยยังมีเรื่องราวมากมายนะครับน่าสนใจนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะพาท่านผู้ฟังนะครับไป พบกับเรื่องราว ของกาแฟ สะบ้าย้อย กาแฟ ยอดดำ กาแฟ ที่ต้นพันธุ์ต้นกำเนิดอยู่ในถ้ำ นะครับ เรียกว่าถ้ำคอก กาแฟยอดดำ ถ้ำคอกแล้วก็เป็นต้นกาแฟที่บอกว่า ขึ้นในถ้ำซึ่งเป็นที่นั่ง วิปัสสนา ของหลวงปู่ทวด เหยียบน้ำทะเลจืดนะครับในวันที่ ธุดงค์เดินทางนะครับแล้วก็ไป นั่งวิปัสสนาอยู่ในถ้ำคอกนะครับ ไปคุยกับน้องเจือนะครับน้องเจือเนี่ยเป็นเด็กหนุ่มนะครับเป็นชาวบ้าน ที่อยู่ หน้าถ้ำคอก แล้วก็มีสวนกาแฟ ยอดดำอยู่ที่หน้าถ้ำคอกปัจจุบันน้องเจือเองก็ทำกาแฟ ใช้ชื่อยี่ห้อใช้ชื่อแบรนด์ว่ากาแฟถ้ำคอกนะครับผมเองก็สั่งมาใช้สั่งมากินอยู่นะครับไปคุยกับน้องเจือน้องเจือครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับพี่วิชาญครับ
ครับ น้องเจือแนะนำตัวเองหน่อยนะครับน้องเจือเป็นใครนะครับแล้วไปมาอย่างไรชีวิตเป็นอย่างไรวันนี้จึงมาทำเกษตรวันนี้จึงมาดูแลเรื่องกาแฟดำถ้ำคอกเล่าถึงตัวเองให้ฟังนิดครับ
ครับครับสวัสดีพี่วิชาญแล้วก็สวัสดีท่านผู้รับฟังทุกท่านนะครับ ครับผมนายจิรวัฒน์นุ่นศรีนะครับ เป็นราษฎรอยู่ที่หมู่ที่6บ้านถ้ำตลอดนะครับ ครับก็ที่มาสนใจเรื่องกาแฟนะครับเพราะว่านะครับ ด้วยปรากฏการณ์ที่ราคายางตกต่ำนะครับ ราคายางได้ตกต่ำลงนะครับแล้วทีนี้ พวกผมนะครับรวมกลุ่มกันมองหาพืชที่จะมาร่วมนะครับเป็นพืชเสริมร่วมในสวนยางนะครับ แล้วทีนี้ก็ได้ คำแนะนำจาก ท่านอบต.ท่านหนึ่งนะครับอยู่ในตำบลเขาแดงนะครับขอเอ่ยนามนะครับไม่เป็นไรนะครับ
ครับ
ท่านสมศักดิ์นะครับพี่สมศักดิ์นะครับหรือว่าพี่แหลมนะครับก็บอกว่าน่าจะอนุรักษ์พันธุ์กาแฟนะครับแล้วเราก็ เสาะหากาแฟในพื้นที่นะครับก็ปรากฏว่าไปพบนะครับแหล่งกาแฟโบราณนะครับอยู่ที่บริเวณถ้ำคอก
อ๋อ
ครับผมซึ่งก็เข้าไปสำรวจกันนะครับกับชาวบ้านและก็กับพรรคพวกเพื่อนฝูงนะครับ ก็พบว่าเป็นสวนกาแฟโบราณที่ มีความอุดมสมบูรณ์นะครับ เป็นต้นดั้งเดิมโบราณนะครับ หลายๆ คนนะครับ ผมก็ได้เชิญมาเพื่อ ศึกษาแลกเปลี่ยนนะครับกาแฟนักกาแฟทางภาคใต้นะครับ ก็ทุกคนก็บอกว่า หายากต้นที่โต และก็มีจำนวนเยอะขนาดนี้นะครับที่ถ้ำคอกบ้านถ้ำตลอดครับพี่
ครับ
นั่นก็เป็นที่มาที่เริ่มต้นเรื่องศึกษาเรื่องกาแฟ
ครับ ถ้ำคอกนะครับน้องเจือนะครับเล่าเรื่องถ้ำคอกให้ฟังหน่อยสภาพภูมิประเทศของถ้ำคอกเป็นอย่างไรแล้วตำนานก็บอกว่าเป็นที่นั่งวิปัสสนาของหลวงปู่ทวดวันนี้เนี่ยลักษณะของถ้ำคอกเนี่ยเป็นอย่างไรบันไดขึ้นทางเดินไปในถ้ำเป็นอย่างไรแล้วกาแฟเนี่ยมันไปอยู่ตรงไหนแล้วมันอยู่เยอะได้ยังไง
นะครับผมเรื่องถ้ำคอกนี้นะครับก็เป็น เรื่องเล่าต่อๆกันมานะครับจากรุ่นสู่รุ่นของ พ่อแม่พี่น้องในบ้านถ้ำตลอดนะครับ ว่าถ้ำคอกนะครับสมัยโบราณนะครับเป็นที่นั่งวิปัสสนาของท่านหลวงปู่ทวดนะครับ หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับระหว่างเดินทางธุดงค์นะครับเมืองไทยกับเมืองไซบุรีนะครับ ท่านก็จะแวะเวียนมานั่งวิปัสสนาอยู่ที่บริเวณถ้ำคอก ลักษณะของถ้ำคอกก็คือเป็นถ้ำนะครับ โอบล้อมไปด้วยถ้ำหลายๆลูกนะครับมีทางเข้าและทางออกแค่ทางเดียวนะครับ
อืม
คือถ้าภาษาภาคใต้ก็เหมือนกับลักษณะเป็นคอกอย่างเช่นคอกม้าคอก งัวคอกอะไรอย่างนี้ครับลักษณะคือเป็นคอกอย่างนั้นครับแต่ว่าถ้าคอกนั้นคือกั้นไม้ไผ่นะครับแต่ว่านี้เป็นคอกที่กั้นด้วยถ้ำ
ครับ อืม
สวยงามมากมายครับผม
อืมเนี่ย
แล้วก็ ในบริเวณถ้ำคอกก็จะมีที่นั่ง วิปัสสนาของหลวงปู่ทวดซึ่งอยู่สูงขึ้นไปในบริเวณถ้ำจะเป็นห้องโถงนะครับ ด้วย ความกรุณานะครับของท่านเจ้าอาวาสวัดถ้ำตลอดนะครับ ท่านพระครู ญาณโกศลนะครับท่านก็ได้รวบรวม ชาวบ้านนะครับ สร้างบันไดเพื่ออำนวยความสะดวกนะครับเป็นบันไดไม้นะครับ จำนวน60ขั้นนะครับขึ้นไปยังที่นั่งวิปัสสนาของท่านหลวงปู่ทวดในครั้งอดีตนะครับ และที่สำคัญนะครับ ของถ้ำนี้ที่ มีความ น่าเชื่อถือนะครับ ว่ามีความเป็นไปได้นะครับเรื่องเล่าจากผู้เฒ่าผู้แก่ในชุมชนนะครับบอกว่าในสมัยที่ท่านหลวงปู่ทวดนะครับมานั่งวิปัสสนานะครับ ประชาชนแถวนี้นะครับเวลาไม่สบายนะครับก็จะไปหาหลวงปู่ทวดหลวงปู่ทวดก็จะ
อืม
ตำยาให้นะครับตำยาสมุนไพรให้ซึ่งมีหลักฐานนะครับเป็นครกนะครับภาษาใต้เราเรียกว่าครกนะครับพี่
ครับ
ครกตำครกยาครกตำยาของท่านหลวงปู่ทวด ยังอยู่นะครับ ตรงบันไดทางขึ้นไปที่ท่านนั่งวิปัสสนานะครับ และในบริเวณถ้ำคอกแห่งนี้เองนะครับ ก็มี สวนกาแฟที่ผมบอกนะครับ
อืม ครับ
สวนกาแฟโบราณอยู่ บริเวณหน้าถ้ำนะครับก่อนจะขึ้นไปนะครับ โอบล้อมไปด้วยสวนกาแฟเยอะแยะมากมายนะครับ ซึ่งแต่ละต้นนี้ผ่านช่วงเวลามา นานเหลือเกินนะครับหลายๆท่านนะครับทั้งครูบาอาจารย์นะครับจากมหาลัยสงขลานครินทร์บ้าง จากสถานีวิจัยเทพาบ้างนะครับก็มาเยี่ยมเยียนนะครับมาดูต้นกาแฟโบราณนะครับหลายๆคนก็ลงความเห็นว่ากาแฟนี้อายุ เกิน100 กว่าปีแน่นอนนะครับผม
ครับ
ซึ่งทางเรานะครับก็ไม่กล้าการันตีว่ากาแฟ ใครเป็นคนเอามาปลูกแต่ด้วยช่วงอายุของต้นกาแฟก็อาจน่าจะมาในช่วงที่ท่านหลวงปู่ทวดมานั่งวิปัสสนาซึ่ง ในช่วงนั้นช่วงสมัยกรุงศรีอยุธยาก็คงประมาณ300 กว่าปีที่แล้วนะครับผม
ครับ ลักษณะโดดเด่นลักษณะเด่นของกาแฟ ถ้ำคอกของกาแฟหลวงพ่อทวด ที่ได้รับการเขาเรียกว่าประทับตราให้เป็นสัญลักษณ์เนี่ยลักษณะเด่นลักษณะพิเศษนะครับทั้งที่ สังเกตได้ แล้วก็ทั้งที่ ต้องได้ดื่มต้องได้ชิมเนี่ยเป็นยังไงครับ
นะครับลักษณะพิเศษของกาแฟยอดดำถ้ำคอกนะครับ ก็คือลักษณะของกาแฟนะครับตัวต้นก่อนนะครับพี่ตัวต้นนี้ก็ต้นกาแฟเหมือนทั่วๆไปแต่ลักษณะพิเศษของมันก็คือ กาแฟนี้จะใบสีดำนะครับผลก็จะสีดำตั้งแต่เล็กๆนะครับ โดยปกติกาแฟโรบัสต้าทั่วๆไปนะครับก็คือผลของมันตอนเล็กๆนะครับก็จะเป็นลูก สีเขียว จากเขียวเวลาสุกก็จะกลายเป็นเมล็ด ลูกเชอรี่สีแดงนะครับ แต่ตัวกาแฟยอดดำถ้ำคอกนี้นะครับ ผลของมัน นะครับ จะเป็นสีดำตั้งแต่ตอนเล็กๆเลยนะครับพอสุกนี้จะออก ดำม่วงนิดๆนะครับดำกึ่งแดงนะครับ คือลักษณะพิเศษนะครับแล้วพิเศษอีกอย่างหนึ่งครับ ก็คือลูกเชอรี่ของกาแฟ ยอดดำถ้ำคอกนะครับ กาแฟเชอรี่ปกติทั่วไปก็คือเหมือนผลไม้นะครับเมื่อเรากินนะครับมันจะมีรส
ครับ
เปรี้ยวรสหวานนะครับรสฝาดอะไรอย่างนี้นะครับแต่ตัวเชอรี่ของกาแฟดำถ้ำคอกนี้ครับจะหวานไปเลยนะครับ ผม มีอาจารย์ทาง มหาลัยสงขลานครินทร์นะครับเขาให้ข้อคิดวิเคราะห์ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าดินบริเวณนี้นะครับ มันมีความอุดมสมบูรณ์นะครับไปด้วย ซากพืชซากสัตว์หรือว่ามูลค้างคาว
ครับ
เป็นที่สำคัญเลยทำให้กาแฟเชอรี่ที่นี่มีรสชาติแปลกไปจากที่อื่นนะครับแล้วก็ส่วนตัวกาแฟนะครับก็จะแปลกจากโรบัสต้าทั่วๆไป นะครับที่หลายๆคนบอกว่าโรบัสต้าจะมีรสเปรี้ยวนะครับแต่โรบัสต้ายอดดำถ้ำคอกนี้จะไม่เปรี้ยวครับผมน่าเชิญชวนทุกท่านมาลิ้มลองครับ
อืม ครับในปัจจุบันเนี่ยปริมาณการผลิตในแต่ละฤดูนะครับการเก็บเกี่ยวตลอดทั้งปีเนี่ยเรามีรองรับมากน้อยขนาดไหน เรา ขยายพันธุ์ตอนนี้เนี่ยเราเพาะปลูกเพิ่มจากต้นพันธุ์ดั้งเดิมกันมากี่ปีมีจำนวนต้นขึ้นมาสักเท่าไหร่ได้แล้วครับ
นะครับสำหรับตัว โรบัสต้ายอดดำนะครับ การขยายพันธุ์นะครับจากต้นแม่เนื่องจากกาแฟโรบัสต้านี้มันจะขยายมันจะมีการกลายพันธุ์นะครับ ปรากฏว่านะครับการขยายพันธุ์โดยการเพาะเมล็ดนะครับถ้าเราเอาเมล็ดมาเพาะนะครับ100เม็ดนะครับ จะออกเหมือนตัวแม่ยอดดำนะครับประมาณแค่10ต้นนะครับ
อ๋อ
เลอะครับผมเลยทำให้การขยายพันธุ์ตรงนี้ยังช้านะครับ แต่ว่าสวนยอดดำตอนนี้เราได้ทำไว้แล้ว3แปลงนะครับแปลงหนึ่งก็ประมาณ200กว่าต้นนะครับที่ เราเริ่มนะครับตั้งแต่ปี59นะครับ ซึ่ง ในปี นี้นะครับ จะมีผลผลิตออกมาในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่ารองรับได้ไม่เยอะนะครับ เรื่องผลผลิตนะครับ
ครับ
เพราะว่าผลผลิตมันเพิ่งเริ่มออกนะครับ แล้ว ล่าสุดนะครับ ก็ได้รับความอนุเคราะห์จาก คณบดีคณะทรัพย์นะครับท่านเห็นเกิดความสนใจตรงนี้นะครับท่านก็เลยได้นำทีมวิจัยนะครับ เพื่อมาเก็บยอดดำไปทำการเพาะเนื้อเยื่อให้นะครับเพื่อการขยายพันธุ์ที่ตรงตามต้นพันธุ์มากยิ่งขึ้นครับผม
อืมนะครับ วันนี้เนี่ยมีผลผลิตหรือไม่นะครับวันที่1วันอาทิตย์นี้เนี่ยคณะ วันเดียวเที่ยวสงขลา จะไปเยี่ยมด้วยจะไปเที่ยวด้วยนะครับตั้งใจว่า พี่จะพาไปดู กาแฟยอดดำจะพาไปดูกาแฟถ้ำคอกด้วยเรามีอะไรให้เขาดูบ้างครับน้องมีอะไรบ้างณวันนี้เนี่ย
ณวันนี้นะครับถ้าเข้าไปบริเวณถ้ำคอกนะครับช่วงนี้กาแฟก็เริ่มจะสุกนะครับ เราก็จะได้ชิมกาแฟนะครับชิมกาแฟดำถ้ำคอกแท้ๆนะครับ ก็โรบัสต้า 100% นะครับก็มีไว้ต้อนรับนะครับทุกท่านนะครับที่มาชิมแล้วก็ สามารถนะครับ ซื้อเป็นของฝากได้เล็กน้อยนะครับเพราะว่า รถรุ่นสุดท้ายกำลังจะหมดนะครับ เพราะว่าผลผลิตออกมาน้อยนะครับมีอยู่น้อยตอนนี้นะครับที่เป็นโรบัสต้ายอดดำถ้ำคอกนะครับ
ครับ
หมดก็ได้รับการประสานนะครับจากท่านปลัดอาวุโสอำเภอสะบ้าย้อยว่าได้จัดไว้ต้อนรับคณะท่องเที่ยวของพี่วิชาญไว้ด้วยนะครับเพื่อให้ เป็น signature ของอำเภอสะบ้าย้อยนะครับเพื่อต้อนรับนะครับก็หมดรุ่นนี้เราต้องใช้เวลาในการรออีกประมาณ4
ครับ
เดือนนะครับ ถึงจะ4 เดือนถึง6 เดือนรุ่นต่อไปถึงจะออกตลาดได้ครับผม
ต้นพันธุ์เนี่ย น้องเจือมีขายไหมเผื่อท่านผู้ฟังที่ ฟังรายการอยู่อาจจะ สนใจสั่งซื้อต้นพันธุ์มีไหมครับ
สำหรับต้นพันธุ์นั้น เรามี ไอตัวยอดดำนั้น เรายังไม่เปิดจำหน่ายนะครับเราจะเปิดจำหน่ายในปีหน้าคืออยากให้พร้อมนะครับแต่ว่าถ้าท่านอยากได้ไปปลูก ที่บ้านคนละต้นสองต้นนั้นเราพอจะจัดให้ไปปลูกได้ครับผม
ครับผมนะครับ เบอร์ของน้องเจือนะครับท่านผู้ฟังครับ 0843985689 นะครับ 0843985689 นะครับเผื่อที่ว่าใครอยากจะโทรไปขอข้อมูลเพิ่มเติมอยากจะสั่งซื้อกาแฟดำถ้ำคอกกาแฟยอดดำหรือว่าอยากจะ จองต้นพันธุ์กับน้อง ที่สะบ้าย้อยนะครับขอบคุณมากครับน้องครับวันอาทิตย์นี้วันที่1นี้พบกันที่สะบ้าย้อยนะครับ
ครับผมครับยินดีต้อนรับครับ
ครับ
พี่ชาญ
ครับขอบคุณมากๆนะครับท่านผู้ฟังครับ